สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีครับก่อน
สวัสดีค่ะ
ป๊าป๊าสวัสดีค่ะ
ครับ
<laughs> สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เรามาอยู่ที่สวนสตรอเบอรี่นะคะ สวนเดิมของพวกเราเนาะ เพิ่งเปิดฤดูกาลเมื่อวานนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันเนาะว่าปีนี้รสชาติสตรอเบอรี่จะเป็นยังไงนะครับ
กูช้ำเลย
ก็ฉ่ำไง
มากเลย
ทุกคนคะเราเข้ามาอยู่ในสวนแล้วนะ เยอะมาก พันธุ์นี้เป็นสายพันธุ์ อันนี้เราเคยกินไหม
スター、スター、スターナイト。
นี่ลูกใหญ่อยู่นะ
食べてみて。
สตาร์ไนท์นะคะทุกคน ลองชิมดูนะ อืม หอมหวาน
うん。うまっ。
หอมนะ
なんか美味しいベリーあるそこに。
え、どこ？
もう一個さ。
อืม หอมมาก อันนี้สายพันธุ์อะไรคะ
えー、これね、星うららです。あに、星うらら。
โฮชิ โฮชิอุระระ
中星うららなか。
ไม่เคยกินจัง
んうん、前々かな。
ไม่เคยกิน เออ
前々かな。いや、うまくない。
ย่อย กิน
水木、ほら、ดูดิ
อ่ะ นี่กินไหมคะ อ่ะชิมชิมที่ลูก อ๋อ หอมมากใช่ไหม
うまい。
หอม
うん。うん。
เออ
あ、มาก。
อย่าหนี ดูนะคะทุกคน ลูกนี้ ว้าว อย่างใหญ่เลย นี่ป๊าป๊าดูตรงนี้ดูตรงนี้
うん。
นี่นะคะ สวยงาม เดี๋ยวมาเก็บลูกนี้ด้วย
うん。
ว้าว อืม หวาน
<laughs> あんまいけんな。
หวาน
あんまいけんな。
พันธุ์นี้เป็นพันธุ์สีขาวนะคะ ขาวอมชมพู ว้า ลูกใหญ่มาก อ๋อ สีสวยนะ
うん。よし。
มากินพร้อมกัน
いやい。
กันไป
อืม
อืม
なんかまあนมนะ
อืม
まあใส่นม
อืม รสชาติหอมเหมือนนมนะคะ
อืม
นี่
อืมอร่อย
อืม นี่นะครับ เอาหมามาป้อนนะหมามาป้อนครับเร็ว
バイバーイ。
หมามาป้อนครับ
こっちもやってる。うん、うまい。
<laughs> ไปแล้ว อืม เดี๋ยวนะคะทุกคน ว้าวมากเลย
ママ、
ครับ
香りの美味しかったよ。
คาโอริ
香りの。
คาโอริโนะ
うん。
ทุกคนคะ เดี๋ยวเราไปชิมพันธุ์คาโอริโนะนะคะ
香りの
พันธุ์สายพันธุ์นี้ที่เนี่ยคือลูกใหญ่มาก
ดูดิ
นี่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 ดูลูกนี้นะคะ นี่
อืม
ดูดูป๊าป๊าเก็บมาลูกใหญ่มากที่รัก ให้ป๊าป๊าชิมป๊าป๊าชิมค่ะเร็ว
อืม
อื
甘い。
ม
หวานเนาะ
อืม
อร่อย
อืม ดูข้างในเออ ข้างในมัน มาใกล้ๆ ทำไมมันเนาะ เนี่ยมันเปิดอ้าแบบนี้นะ สายพันธุ์เนี้ยที่นี่อร่อยมากค่ะทุกคนพูดเลย
อืม
อืม
ใหญ่เนาะ
แล้วลูกใหญ่
ใหญ่มากนะ
ดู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  อ่ะ อืม เนี่ยค่ะ
อันนี้ก็ได้ด้วย
อืม อืม
อืม
อร่อยเขาดีเนาะ
ข้างในมันมีชูการ์นะ
อืม
อืม
ใหญ่มาก สวนเพิ่งเปิดเมื่อวานนะคะ
อืม
อืม
อืมน้ำเยอะ
นี่นี่หมาจะเก็บลูกนี้
甘い甘い
香りのが一番好き。
นี่ไม่คุณกลับมามาหน่อยลูก อืม
香りのいっぱい食べました。
<laughs> มิสกิบอกว่า กินสายพันธุ์นี้ไปเยอะมาก
อร่อยมากนะ
อืม ชอบชอบสายพันธุ์นี้ดูดิแต่ละลูกคือแบบ เบิ่มเบิ่มทั้งนั้นเลยอะ ตื่นเต้นเวลามาสวนเนี้ย เพราะแบบเนี้ยค่ะ อร่อยทุกปีเลย
うんうん。
อืม
お水ないと無理かもしれない。
<laughs> ดูแต่ละลูกนะคะ
อืมうまいよ、星浦も。
香りのが一番食べやすい。
อืม อืม
うまっ。
อืม
星うららもうまいよ。
香りが強いというかさ、それはちょっと。
うん。うまいうまい。
อืมติดปาก
何ご飯あんの？
ฟินไหมคะ
甘い久保。
อันนี้สายพันธุ์อะไร
ชื่อ甘い久保。
เอาไมกูโบเนี่ย <laughs> เรียก ส่วนนี้มีอยู่แปดสายพันธุ์นะคะทุกคน วันนี้กินได้ทั้งแปดสายพันธุ์เลย อืม สายพันธุ์นี้ยศจูโบชินะคะ อร่อย อืม อร่อยทุกสายพันธุ์แหละ รสชาติมันก็จะแตกต่างกันไปเนาะ หอมละมุนหอมหวาน หอมมาก หอมน้อย <laughs> อืม อืม เมื่อเช้าไม่ได้กินข้าวมาด้วยทุกคน รอบแรกนะคะ เก้าโมง เรามารอบแรกเลย รอบต่อไปสิบโมงค่ะ สวนเพิ่งเปิด ลูกค้ายังไม่ค่อยเยอะมากนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวมากินเบนิฮอปเปะกัน เต้นเต้น ไม่ใช่ใหญ่มากเนาะ
อืมแต่สีสวยนะ
สีสวย สีแดง
อืม
เบนิฮอปเปะ อืม อืม ลูกเล็กแต่ว่าหวาน ปากินไปกี่ลูกแล้ว
อืมยี่สิบมั้ง
ยี่สิบ <laughs> มามาก็ประมาณยี่สิบกว่าละ อืม คืออากาศมันหนาวอะทุกคนแล้วแบบ สตรอเบอรี่มันมันแบบเหมือนอยู่ในตู้เย็นอะ มันเย็นมันมันอร่อยอะมันฉ่ำมากกว่า อยากจะไม่พูดคำว่าฉ่ำนะ แต่อดทนไม่ได้
ไม่ได้หรอกเขา
<laughs> ป้ากับมิสกิบอกว่ามาม่าพูดฉ่ำฉ่ำฉ่ำตลอด ก็มันฉ่ำอะ สายพันธุ์นี้นะคะ โฮชิอุระระ อืม หอมมาก
香りの
คาริโน
こんなครับอันนี้อร่อยเนาะซาลโตเนาะใหญ่ด้วยอร่อยด้วย
เออ อันนี้อร่อย
อืม
อืม
กินหนึ่งคำไม่ได้
อืม อร่อยทุกสายพันธุ์นะคะทุกคนแปดสายพันธุ์แต่ว่า ชอบเขาโอริโนะอ่ะที่นี่อ่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปโดนเขาโอริโนะกันอีก
ほら。
อ่ะ
ほら、いっぱいあるこっちもほら。
อ่ะ อ่ะ <laughs> เลือกลูกใหญ่ๆ
ほら、ほら。ほら。
นี่
いいよ。
เอาลูกไหนดีก่อน อันนี้ก่อน ดูนะคะ <laughs> ที่ชอบ ที่ชอบที่สุด อืม ที่รักมันคือแบบ มันอร่อยมากอ่ะ อันเนี้ย ใหญ่
おにぎりみたい。
ใหญ่มาก
これ、サンクランかな。
อืม
ถ้าอาปาใหญ่ผู้ชายผู้ชายอาปาใหญ่ๆก็ต้องต้องกินสามครั้ง
อ่ะป๊าป๊ากินกี่ครั้ง
อืม อืมหอมมากเลยอร่อย
หนึ่ง สอง
อืมทานเนาะ
อืม อืม อิ่ม
อิ่มนะ
<laughs> ประมาณเกือบสามสิบลูกแล้วค่ะ
อืมกินแล้ว
แต่ว่า ยังไม่หมดเวลา เมื่อกี้เห็นลูกนี้ ว้าว ค่ะ ปีนี้คิดว่าเราจะมากินกี่รอบ
หนึ่งรอบ
ไม่ <laughs> ไม่
ก็มีทึกมีสองรอบอะไรอ่ะ
ปีละสามรอบ อืม อืม
อืม
คำไป
ไป อิ่มมากเลย
อิ่มมาก ไป
อืมทำไมก่อน
ป๋าบอกไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
ถ้าโดนเขานี้ เขาลีโนไปประมาณสามลูกสี่ลูกนี่ก็คืออิ่มตื้อแล้วนะ เพราะว่ามันใหญ่มาก แต่พวกเรากินกันไปคนละสามสิบกว่าลูกแล้วนะคะ
เนาะ
มิซึกิคุง มิซึกิกินได้กี่ลูก
いっぱい。
กี่ลูกคะ
本当にいっぱい。
กี่ลูก
じ、じゅう以上。
นะคะ ฟูฟ่องเลย
何言ってんのこれ、水木も入れてよ、
อ่า
でしょ。
ここに。
อ่าอ่า อิ่มแล้วนะคะทุกคน สามสิบนาทีจริงๆแล้วอิ่มตั้งแต่สิบนาทีแล้วแหละ แต่ว่าพยายามกินกัน
<laughs>
ไฮมิสกิแนะนำสิคะ ถ้าใครอยากติดตามมานะครับ มาที่นี่เลย <laughs>